สวัสดีครับ สวัสดีชาวแก๊งออมวิเชียรบุรีทุกท่านเลยนะครับพบกันอีกแล้วครับกับออมวิเชียรบุรีครับ วันนี้มาอีกแล้วท่านผู้ชมครับ โอ้โหแกะพัสดุพอดีก็วันจันทร์ก็มีพระส่งเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พระที่ส่งเข้ามาเยอะแยะมากมายก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าพระที่พี่ๆเขาส่งมาเนี่ยจะเป็นลักษณะใดบ้างแล้วก็สไตล์ใดบ้างแล้วจะได้เช่าหากับพี่เขาหรือเปล่าก็เดี๋ยวไปชมกันเลยครับไปชมกันเลย โอเคครับท่านแรกเนาะก็เดี๋ยวขออนุญาต เปิดก่อนเลยอ๋อนี่เบอร์ติดต่อพี่เขาเนาะ ท่านแรกขออนุญาตแกะนะครับ โอ้ เก่าเลย ยับหมด <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็เช่านะนี่ถ้าใครมีก็ส่งรูปมาดูได้นะอันนี้หลักพันนะครับนะก็คือแบบเป็นรูปอัดวิทยาศาสตร์สมัยก่อนนะครับแต่ว่าเป็นหลวงพ่อคูณเนาะเราก็เช่าไว้นะครับไม่ได้มี ราคาเท่าไหร่นะแต่ผมรับเช่านะเพราะว่ารู้สึกชอบเป็นพิเศษส่วนตัวชอบเป็นพิเศษครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวโอนเงินให้พี่เขาเนาะ ท่านที่สองครับมากล่องใหญ่เลย ท่านที่สองครับจากไหนเนี่ยไม่ได้บอกเหมือนกันเนาะว่ามาจากไหนแต่พี่เขาโทรมารอบนึงแล้วมั้ง อันนี้น่าจะเป็นหนังสือเนาะ หนังสือพระเล่มสีแดงหรือเปล่า เนาะบอกให้ส่งมา นี่โอ้พี่เขาแพ็คมาอย่างดีเลย นี่ ขาดไหมข้างในก็โอเคอยู่ได้อยู่ครับเล่มละ100 กว่าบาทมั้งเมื่อก่อนนะครับเล่มละ100 กว่าบาทมั้งหรืออาจจะได้ฟรีแต่ผมสำหรับผมรับเช่านะถ้าใครมีก็อย่าลืมนะครับส่งมาให้ผมดูได้ผมรับเช่าครับหลักพันนะครับหลักพันหนังสือก็หลักพันนะครับไม่แพงมากเนาะโอเคเดี๋ยวโอนเงินให้พี่เขาครับจัดไปอันต่อไป อะไรครับนี่ จากไหนไม่รู้เนาะพี่พิทักษ์นะ อันนี้ก็ เดี๋ยวจัดการโอนตังให้พี่เขานะครับอันนี้ดูจากรูปแล้วก็โอเคเลย นะครับจัดการโอนตังให้พี่เขา เนาะอันนี้หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นปลายนะฮะหลักหมื่นปลายนะครับ โอเคครับ จัดไปครับพี่จัดไปโอนเงินให้เลย ต่อไปครับ ต่อไปครับส่งอะไรมาดูซิอ๋อนี่เป็นเทพประธานพร ปั๊มเหมือนนะครับ ครับ โอเคเลยนะครับโอ้มีปิ่นจัดไปฮะ5 องค์นะครับนี่ประมาณนี้โอเค5 องค์โอเคครับต่อไป ส่งมาจากชัยภูมิโอเค เมื่อวานก็ผ่านนะชัยภูมิเมื่อวานส่งมา ถึงไวนะครับไม่เกิน3 วันนะ โอเคจัดไปฮะก็เดี๋ยวคุยราคากับพี่เขา พอใช้ได้อะนะครับไม่ได้สวยมากสีคนละสีกันเลยเขาเล่นสีดำอันนี้มาแล้วสีขาวน่าจะไปแช่น้ำอะครับน่าจะไปแช่น้ำมนต์ท่านที่6แล้วมั้ง ใช่ปะ4 5 6อ่ะ อ๋อเป็นเหรียญ17ครับ เหรียญ17สภาพใช้ จัดไปฮะ อ่ะต่อไปครับ ต่อไปฮะมาจากที่ไหน นี่นะครับโอ้โอเคครับเนื้อเงินหน้ากากทองคำครับก็รับเช่าเหมือนกันครับ ก็ประมาณนี้อันนี้ก็ประมาณสัก 3-4 พันเนาะนะพอขายก็ 3,500 หรือ 4,000 นี่แหละจำไม่ได้ประมาณนี้ราคาคร่าวๆครับก็เดี๋ยวจัดการไล่โอนตังให้พี่เขานะครับแล้วก็คุยเรื่องราคาแล้วก็ไล่โอนตังให้พี่เขาครับขอบคุณมากครับที่ติดตามนะฮะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกำลังใจให้ผมด้วยเดี๋ยวผมทำคอนเทนต์แบบนี้แหละ ให้ FC กันได้ดูกันต่อไปครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนครับสวัสดีครับ